เลยบ่
สวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะ อยู่กับ FC อีกแล้ววันนี้ ไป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  ครับอยู่กับผมจ๊อดรถไถซิ่งนะ ดูเขาถอนมันเกษตรศาสตร์7 เดือนหน่อย
มาตะเข็บได้จะให้ด้วย
เราต้องมาดูนะเพราะว่ามันเราจะเน่าแล้ว เราต้องมาดู ก็ไม่ต้องเผาหัวแล้วนะแน่นอนละ
โอ้ย ไปนอกไม่ต้องไรไปในแรง
เป็นกระจกขับด้วยที่สำคัญ โอ้งานนี้ เขาจัด2 คันเลยปีนี้ <laughs> ไอ้เหี้ยทะเลมีตัวลากด้วยแซวมาเลยเรื่องนี้ใช่ไหม
มีทั้งโซ่โซ่ ถูกก็ตกลาก ขึ้นทีละครั้ง
มีดจะจับมีด
นี่ครับต้นมันเขาว่าจะบริจาคนะไม่มีคนซื้อเลยเยอะเกิน
เจ้าบ่กินข้าวแล้วเจียนผู้ใหญ่ฟอง
ถ้า ใครซื้อต้นบอกขายหนึ่งแถมหนึ่ง
<laughs> เตะสาก็จะซื้อหรอก
ทั้งขายทั้งแถม
เขาบอก
ขนาดเพื่อนนายซื้อไปปีที่แล้วมันซื้อไปปลูกใช่ไหมว่าเราไม่ค่อยหัวมันวะว่าไม่เกี้ยวปีนี้ฝนมันดีแล้วมันต้นมันขึ้นอ่ะ ขึ้นต้น
ใช่ดูคนดูท้องหน้าวะ
วื้อ
มีแต่ต้นขึ้นจน
ไอ้พวกนี้ต้องระเบิดหัวแต่ตอน2 เดือนเลยพวกนี้นะ
ใช่
อันนี้ทั้งหมดได้กับเราเดียว
นี่ กำไรเลยกัน
ต้นเราเดียว
นี่ครับดูมันเขานี่ สุดจัดพี่น้องรากทั้งนั้น
มันคือฝอยหลาย
มันขี้โม่ไงนะมันขี้ฝอย <laughs> มันฝอย เย้วางห้วยมายายนี่ดูอ่ะเตี้ยดูอ่ะ
มันเป็นรักหัว
นี่
อย่างนี้แหละมันเสีย
<laughs> มันเสียสีนี่ <laughs> แล้วทำไมตอนไปพระทำไมหัวใหญ่เลย
เอาปีนี้แกไม่ปลูกอีกนี่
ฮะ
ปลูก
ไม่ได้ทุบ
ปีนี้ผู้ใดปลูกกัน
พด
หรือทางเงินในมิธีพี่ใบมาบอกนะยืมต่อ
ใครเอาคุยหมดแล้ว
นี่ ตกลงดินของสองตาด้านเขาจำกี่บาท
40,000
มันจะสมัยนะที่บ้านจะสมัยนะ
40,000
40,000 ครึ่งหนึ่งนี่
ทั้งหมด
แต่ก่อนนั่นว่าครึ่งหนึ่งใช่ไหม
เอาเขาบอกเอาต้นนี้สัตว์
ที่ก่อนครึ่งหนึ่ง20,000และมาเอาเมื่อวานก่อนอีก20,000
แกไปกวนนายอยู่นะว่าไม่มี ไปกวนว่าไปขอแถมนายก็อู้ที่คิดในใจ
ได้
ตานี่แหละ ตานี่แหละ
ก็จะได้ว่าแถมเลยเพื่อนนั้นโอ้อาจจะนำมาหนุ่ม เจ้าอยู่สร้างตัวเอง
แต่ว่าน้ำมันหนักแล้วน้าตั้ง150,000
โอ้
<laughs> แปดไร่150,000โอ้ยับเลย แกจะแถมมาถึง200,000นู่นน่ะ
เขาก็ได้
เราไปเห็นนาอยู่หนองกีตรงนี้10 ไปไร่ตรงนี้เขาทำนาปรังได้เขาจำ150,000เหมือนกันตรงนี้
สามตัน
ทำนาปรังได้ไง
เงิน2-3 หมื่น มีใครจะจำที่อีกไหม ไอ้ที่ไร่นะ
อู้หายากนะ
ฮะ
ไม่ได้จ้าง
ใช่จ้าง
จ้างก็ได้ละ 2,000 มั้งไอ้ 1,500 1,500
2,000 91 กิโล
โอ้
1,500แพงนะ1,500
เออ
น่าจะจำ1,500เอาทุกวันหนึ่ง1,500เลยเช่าเขา เดี๋ยวตรงไหนนี้แหละให้หน่อยละ <laughs> มีแต่1,500เลย โอ้ตอมันนี่เอาไปเผาถ่านได้เลยนะนี่
ไปมากเลยนี่
เนาะ
เข็นไปให้
เอาไปทำนั่นนะ
นักค องให้ขวดหนึ่ง
ให้ตอระบาดได้เข็นไปเลยเนี่ยให้ตอระบาดละให้
แกงอะไรนะ
ตัวละบาทเลย
ตอระบาดเข็นตรงนี้แหละ
ตัวละบาทมึงเข็นไหมนี่
เข็นเอง
บอกมึงซื้อ
คือรับคนรับจ้างคนตอระบาด ขวางได้ไหมขวางได้ไหม เอ๊ะเขามีบันไดดินี่นี่น่ะ
เขาไม่ต้องการคุณคนแรงมากเขาไม่ต้องการคุณ
นี่ นี่น่ะ
โอ้ไม่ใช่คนแคละขนาด
บันได
นี่
นั้นหรอกเว้ย
เอ๊ะขึ้นมัน6 ล้อน่ะเห็นไหม
ที่ใส่มานี่ใส่เพื่อคุณแค่นี่
คนละคนใครหยอดใครหยอด
ได้บันไดอะไร
นี่เขามีบันไดขึ้น
ผู้ใหญ่เลยยอด
ยกแป๊บนึง
ไปข้างหน้า
ยกแป๊บนึง
เดี๋ยวมันยังพอแล้ว ปวดหลังเนาะ
มันไม่ใช่หนาวนะ
นั่ง
ใส่หมดเลย
มาช่วยฉันปวดหลัง โอ้เบิดวัดเจ๋ว
ผมกินแต่เนื้อที่ต่อกันนะเจ็บเอวเลย ไม่ค่อยได้กินผัก
ส่วนมันโอ้ลืม
แล้วมึงเขามึงอะไรจะกู้กัน
กุญแจได้นี่อัก
ก็รุ่นเขานี่แหละ
มันพอกู้แล้วเขากู้แล้ว
มันยังไม่เน่า
มึงจะปล่อยให้มันเน่าคอยกู้ดิ
โอ้มันยังอยู่ได้อยู่
เพราะมันสูงนี่
ตรงไหนน่ะที่ตรงไหน
นู่นอ่ะ
นี่เลย
ที่สวนตะเรียงอ่ะสวนหนึ่งสี่ไร่
นี่ด้วยเหมือนกันนี่
แล้วก็ตรงนี้เลย
มึงจ้างยายนี่เด้อ
ก็จะว่างจ้าง
บ่จ้างตัดต้นก็ได้
1,150เองผมจ้าง
เออ150พันละถ้าไม่ยังแปลนึงบ่
เศรษฐศาสตร์
เกษตรศาสตร์นะของมันน่ะล่มไหม
ก็หลังเมนน่ะนะหลังเมนนนเพชรนี่นะแกเห็นไหมในสวนผมนะ
ยอดมึงดูอ่ะมันทำให้เน่ายังไงมึงทำมึงไม่ได้
<laughs>
มันเน่าเลย
ติดตะเซียนอะไรติดกันอะไร
เนี่ยพวกนี้เรียกว่าการอันนี้จะเป็นการเดือนเลยนะ
<laughs>
ยอด
โอ้เดือนโต
ยอด
เดือนไปฮ่าฮ่า
ถ้ามึงที่ตัดมึงไปบอกที่ตัดกับยายเด้อ
มึงดูนี่ดูนี่ดูนี่ถ้ามึงไม่รีบกู
เออแม่นี่
ปล่อยให้มันเน่าหมดคือคอยกูนี่
ไม่
ยังไงปุ๊บตัดมาอะไรมันไม่มีลม
ลมไงได้ใส่ระเบิดได้ใส่15
นั่นนะไปบอกยายกันที่ซัก150กะถ้ามันบ่ล่มก็เอา
แต่ผมใส่35เด้อของผม
สามารถ135เบิดหั่นล่ะ
นั่นแหละเพราะมัน25มันเสียดายเชือก
เออ34 35 เบิด
หมออันนี้มันใหญ่มัน
อันนี้มันใหญ่เด้นี่
เฮ้ย
ถึงได้325เนี่ย
ทั้งยายจันก็อย่างนี้แหละพี่เฉลยยกจนไม่ไหวกัน
นั่นแหละ
อันซุ่มนั่นใส่35นะซุ่มนั่น
เพราะมันจะได้มัดมันจะนับง่าย
300
มันนับง่าย
เออ
อันนี้
มันนับง่าย
อันนี้
ก็มันนับยาก400
<laughs>
น้ำคือกันเลยเนาะ
ยายพูดยายพูดหน่อยได้ประกาศหน่อยกับพูดอะไรกัน
เนาะพี่ไอ้เนาะ
ให้พูดยังไงก็บอกให้รีบตัดรีบเอารีบกู้รีบ
ไอ้
มึงที่ขุดเลยมาที่ได้ไป
กู้
บอยหนึ่งสาม
ตัดด้วย
ยัง
มัดร้อยอันนี้สี่มัดร้อย
ถ้าเขามึงกู้แล้วผู้ใหญ่จะไปเอารถไปช่วยเข็นอีก
โอ้รถผม2 ตันเกือบ3 ตันนะเทเลอร์อยู่บ้านคน
ผู้ใหญ่ช่วยเข็นฟรี
ขับเบรกไม่เอาใช่ไหม <laughs> ขับเบรกเอาไหม
ค่าเบรกถ้าเขาให้ก็เอาถ้าเขาไม่ให้ก็ ถ้าเขาไม่ให้ก็เอา
เอาทั้งค่าเบรกค่ารายวันทีนี่
ตัดเบรกออกเลยถ้าใครเอาค่าเบรกตัดเบรกทิ้งเลยไม่ให้เบรกเลย
เออเนาะ
ไม่ให้เบรกเลย
เนี่ยจอร์จเนี่ยมาถ่ายรูปไอ้หัวใหญ่ๆอย่างงี้
เออ
นี่ทางคนเล็กก็ดีแล้ว
นี่มันต้องหัวอย่างนี้มันสมศักดิ์ศรีกับต้นไหนเคสอ่ะ
ตอนนั้นหัวไม่ใหญ่หรอกมั้งตรงไป แต่ใส่15 2กระสอบนะเห็นในงานนะหลังนั่นนะ
อันนี้ใส่กระสอบเดียว
งานสองอ่ะ เทียบใส่กระสอบเดียวไม่เต็ม
กับสวนตัดกับเลี้ยง
นี่มันรักยังไง
ส่วนในบ้านอีก4 ไร่ส่วนในบ้านอีก4 ไร่รุ่นกันหมดเลย น้ำไหลอย่างงี้นะอู้เห็นเต็มเลย
นี่มันจะจอดแบบเจ็บมันนะ
เนาะ
โอ้ยเบอร์ยายกับพี่แค่นี้เบอร์เก่า
ก็จ้างมาตัดมันสบายใจด้วยมันเร็ว
อันนี้ก็จ้างเมื่อวานนั่น
ไอ้ยอดไม่ต้องตัดออกใช่ไหม
5 6 7คน
ฮะ
ตัดเอาแต่โคนยอดไม่ต้องตัดออกใช่ไหม
ไปบ่ลำดาว
พันละ50 บาท
อ๋อก็กลัวมันเหี่ยวไงบอก
ก็มีแค่มีโซนเดียวแล้วจะเป็นเกษตรศาสตร์โซนนี้แหละ
เดี๋ยวมันไอ้จอด เดี๋ยวมันลงนะมึงคอยดูเถอะ
และเกษตรศาสตร์ของตัดจะเลี้ยง
ถ้ารอเดี๋ยวมันลงอีก
โอ้ข้าวก็มีขายเกี่ยวข้าวขายกันเองเนาะ จะรออะไรเนาะ
จะได้ปลูกใหม่อีก
มันคือแต่ปลูกช่วงนี้เป็นโรคร้อยทั้งร้อยเป็นโรคใครไม่ปลูกก็เป็นโรคเราจะไปกัดตีนตรงนี้แหละเอา
อันนี้ก็ เดี๋ยวจะไอ้ตรงนั้นก็เดี๋ยวก็ใบอาทิตย์หนึ่งปลูกแล้วเนาะก็โรค
ไม่เลือนี่ใครปลูกหน้านี้เป็นโรคทุกคนกล้าพนันเลย ไล่มันก็ยิงยาไปปุ๊บก็ไอ้มันไม่คุมร่องอ่ะสะเก็ดอ่ะ แล้วมาเดินเกาหัวแงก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  แล้วจนหน้านี่ไม่ชอบเลยมันปลูกหน้านี่มันเป็นโรค ดินมันชื้นเกินอ่ะ ตากดินยังไงก็คือเก่ามันเป็นเชื้อราข้างล่าง
เรามันออกหัวทุกอันนี่มึงเอ้ย
<laughs> นี่อะไรนี่นี่อะไร
ด้วยนี่ไม่มีหัวเลย
มันล่มมั้ง นี่ครับมันพันธุ์ดีครับนี่สุดยอดเลย
มีแต่ราก
ดูอ่ะมันเขาสุดยอดไหม
แล้วมันมึงล่ะมึงได้ถอนดูหรือยัง
โอ้มันผม
อันนั้นมันไม่ใช่มามันต้นยาสมุนไพรแก้โควิดเอา
<laughs> ดู ผู้ใหญ่ยังมายืนยันเลยไม่ใช่มันเลย
อันนั้นสมุนไพรแก้โควิด
อันนี้สมกิลีเลยนี่สมตังกุจับเลยนี่ที่เขาไปต้มยากินเลย
มาไกลอยู่ทางไหน
โอ้มันเหลือไม่กี่เจ้าที่นี่ ที่ยังไม่ถอนเหลือของนายของ ขนาดเองหรอไปดอทตรงนี้
เออ ของทำไมของไอ้ล็อก นั่นแหละ
นี่ของผมต้นขนาดนี้แล้วนี่ ประมาณนี้แหละ ไม่ใหญ่ไปนี่หรอมั้งเนาะไปทางนี้แหละ แต่ปีนี้ปลูกทีหน่อยนึงปีนี้ ปีอะไรได้5,000 ต้นปีที่แล้วตัดขายทั้งหมดเลย
อันนี้ไม่รู้กี่พันเล่นประมาณ4,000ได้
มอไซค์เกะกะไหม
เลย คนหน้ารถเลย
อ๋อนี่คือทั้งหมดนี่เป็น2 เที่ยวใช่ไหม
สองเที่ยว
อันนี้มันประมาณ2 ไร่เนาะถึงไหม2 ไร่2 เที่ยวถูกต้องแล้ว2 ไร่2 เที่ยวอย่าเยอะเลย เอาเยอะไม่ดีหรอก หลังเมนนะที่ว่ามันค่อยหัวบางปีมันกลัวผีนั่นแหละมันเลยหัวไม่ค่อยออกบางครั้ง <laughs> เวลาเขาจุดพลุอ่ะ <laughs> มันหดกลับคืน
ตอนบวชเป็นพระเขาไปบ่อยไปจุดในป่า
เออนะบอกอยู่ว่าจะเขียนป้ายว่าจะมาจุดในนั้นเนอะมันกลัวมันจะหดลงคืน จุดแต่ตรงนั้นเอง
ไปผูกที่กับต้นมันเลย
<laughs> ไอ้ต้นไหนต้นนี้หัวเลย ครับวันนี้เราไปชมมันรากกันนะวันนี้นะ ต้องมาสำรวจครับเพราะว่ามันอยู่แถวๆนี้มันจะเน่าเหมือนเขา เมื่อไม่ใช่เกษตรศาสตร์แท้มันมีหัวขาวด้วย เนี่ยนี่ไม่ใช่นะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะ เจอไทยซิงเลยนะ